เมื่อไรจะให้ใส่รองเท้าผ้าใบไปกันอีก ผมก็ได้ตอบไปว่า พอได้แล้ว ไอ้ที่ไปมาคราวแล้วนะคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดเลยครับ ไปมาคราวแล้วนะศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกผม5 ปี วันที่ศาลพิพากษาก็ เจอของจริงครับไม่ให้ประกันตัวด้วย ผมก็ไปนอนในคุกมาแล้ว3 วัน เห็นแล้วว่า นรกมีจริง ประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ยังลงโทษจำคุกอยู่ ขณะนี้ กำลังสู้คดีในชั้นศาลฎีกา ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อย แต่ว่าผมขอให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้ทำใจให้สบาย <coughs> ผมเองก็ทำใจสบายสบาย ไม่กลัว ไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้าจะต้องติดคุก ญาติพี่น้องของเราทุกคนก็ สามารถที่จะไปนั่งร้านกาแฟร้านน้ำชาคุยกับเพื่อนได้ ว่าผมไม่ได้ติดคุกเพราะทำชั่ว วันนี้ ผมเอาเรื่องนี้มาบอกกับท่านทั้งหลายเพื่อเป็นการให้ทุกคนได้ย้อนรำลึกไป แล้วก็ทำใจให้ว่าง ถืออุเบกขา วันนี้ผมก็ถืออุเบกขานะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเมือง เราก็ทำใจยึดถืออุเบกขาวางเฉย ไม่ใช่เราไม่รักชาติ ไม่ใช่เราไม่รักประเทศ ไม่ใช่ว่าเพราะเราไม่มีหัวใจไม่ใช่ แต่เรา วางอุเบกขาบำเพ็ญตนให้ดี ดูแลตัวเองให้แข็งแรง ถ้าวันหนึ่งวันไหนบ้านเมือง เกิด วิกฤตถึงขนาดที่เราจะต้อง ทำอะไรก็ค่อยว่ากันตอน